อ่าตอนนี้เราก็ดำเนินการมาถึงเทปที่สิบนะครับอ่าเป็นเทปรองสุดท้ายแล้วนะก็คือโพลิเมอร์นำไฟฟ้านั่นเองนะ ปกติแล้วเนี่ยโพลิเมอร์ของเรานะครับใช้คำว่าปกติก็ไม่ได้สิส่วนใหญ่แล้วโพลิเมอร์ของเราเนี่ยมันไม่ได้นำไฟฟ้านะนะครับมันไม่ได้นำไฟฟ้าแต่ก็จะมีแค่บางประเภทเท่านั้นนะครับซึ่งก็ต้องมีลักษณะตามนี้ด้วยนะลักษณะของเขาเนี่ยจะต้องอยู่ในภาวะที่เป็นตัวเดี่ยวสลับคู่ไปเรื่อยๆโอเคไหมเป็นโพลิเมอร์ที่เดี่ยวสลับคู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมนี่พันธะคู่พันธะเดี่ยวพันธะคู่พันธะเดี่ยวไปแบบนี้นะครับถ้าเกิดมันอยู่ในสภาพนี้เมื่อไหร่เนี่ยนะฮะจะอยู่ในสภาวะกึ่งตัวนำซึ่งแน่นอนก็นำไฟฟ้าได้ใช่ปะแต่ก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะครับคราวนี้แล้วถ้าเกิดเราอยากให้มันนำไฟฟ้าหน้าทางของมันจะเป็นยังไงไปดูนะฮะ คือดูตามภาพเลยนะในภาพแรกเนี่ยพี่ปุ้งทำไงฮะพี่ปุ้งทำการเติมตัว oxidize ลงไป นะฮะเติมตัว oxidize ลงไปซึ่งแน่นอนว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันก็หลุดออกมาจากตรงนี้ปุ๊บนะฮะหลุดออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะ พันธะคู่ตรงนี้มันก็จะหายไปกลายเป็นพันธะเดี่ยวและในขณะเดียวกันเนี่ยก้อนนี้มันเกิดประจุบวกขึ้นมาด้วย โอเคไหมและที่สำคัญเลยนะครับคือประจุบวกตัวเนี้ยมันเคลื่อนที่ได้ นะกระบวนการก้อนนี้ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันจะต้องอาศัยเรื่องของภาวะ resonance เข้าด้วยเนาะแต่นี่คือเราไม่ต้องซีเรียสจนถึงขั้นนั้นนะฮะให้รู้ว่าอ๋อทำยังไงเนี่ยนะฮะการนำไฟฟ้าของมันเนี่ยถึงจะดีขึ้นนะและก็ลักษณะของมันเนี่ยเมื่อไหร่มันจะเป็นโพลิเมอร์ที่นำไฟฟ้าได้เนาะก็อย่างแรก concept เลยก็คือเดี่ยวสลับคู่นะครับอันนี้คือพูดถึงอันเก่าเนาะแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้มันนำไฟฟ้าได้ดีมากกว่าเดิมเนี่ยนะครับเราก็ต้องเติมตัว oxidize นะครับนะหรือไม่ก็ตัว reduce ลงไปเนาะแต่ว่าในตัวอย่างของพี่โป้งเนี่ยพี่โป้งเติมแค่ตัว oxidize นะครับอ่ะไปต่อกันเลยดีกว่านะฮะคือไอ้ตัวบวกตรงนี้นะครับมันก็จะเกิดการเคลื่อนที่ไปทางขวามือ โอเคเนาะเกิดการเคลื่อนที่ไปทางขวามือนะซึ่งพอมันเคลื่อนที่ไปขวามือปั๊บครับไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะวิ่งเข้ามา อ่าพันธะคู่พี่โป้งก็จะวิ่งเข้ามานะครับแล้วคราวนี้ก็เกิดเป็นพันธะคู่ตรงใหม่ครับที่บริเวณตรงนี้ประจุบวกพี่โป้งก็จะ move ต่อไป โอเคไหมอ่ะและแน่นอนครับภาพนี้มันจะฉายซ้ำฮะมันก็จะเกิดขึ้นแบบเนี้ยต่อไปเรื่อยๆเลย โอเคเนาะอ่ะคราวนี้เนี่ยนะฮะเราก็ไปต่อ เห็นไหมประจุบวกพี่ปุ้งเคลื่อนที่ไปครับปรากฏว่าเป็นไงไอ้เจ้าพันธะคู่บริเวณตรงเนี้ยก็จะมาสร้างใหม่ที่บริเวณตรงนี้ครับอ่าเหมือนกับสลับกับไอ้ตัวบวกอะสลับกันไปเรื่อยๆนะฮะอ่ะอันนี้ก็คือลักษณะของเขาเนาะแต่คราวนี้เนี่ยเนื่องจากว่านะครับไอ้ตัวของโพลีเอทิลีนของเราเนี่ยหรือว่าตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ย มันไม่ได้เสถียรมากพอนะอืมดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีตัวอื่นๆนะครับนะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอุ้ยเรามองภาพสินะมีตัวหน้าตาคล้ายๆกับเบนซีนหรือว่าไม่รูปร่างก็แปลกๆครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกนี้ก็ไม่จำเป็นต้องจำอะไรมากนะคอนเซปต์ของเราเนี่ยจำแค่ว่าเฮ้ยมันจะนำไฟฟ้าได้เนี่ยมันต้องมีพันธะเดี่ยวสลับคู่นะอันนี้คือจำนะมันจะอยู่ในสภาวะกึ่งตัวนำทันทีเนาะซึ่งก็นำไฟฟ้าได้นั่นเองคราวนี้แวะมาดูด้านล่างกันหน่อยครับมันจะมีคนที่ตั้งคำถามกับเรานะว่าการทำให้การนำไฟฟ้าของโพลิเมอร์เนี่ยดีมากขึ้นเนี่ยสามารถทำได้อย่างไรตอบไปเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเราต้องทำการเติมนะ ตัว oxidize นะครับ oxidize หรือไม่ก็ตัว reduce นะครับ โอเคนะมีสองตัวนี้นะครับเติมตัวใดตัวหนึ่งลงไปเนี่ยการนำไฟฟ้าของโพลิเมอร์ก็ดีขึ้นเนาะตัวนี้ก็เคลียร์นะครับนะเป็นเทปสั้นๆนะครับเทปที่สิบเนาะคราวนี้ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาของขยะโพลิเมอร์นะฮะนี้ก็ฝากตั้งใจนะครับเพราะว่าพอเราจบเทปตัวสุดท้ายไปหรือว่าเทปที่สิบเอ็ดไปปุ๊บเนี่ยนะหมายความว่าเราจะเริ่มได้ทำการทำโจทย์กันแล้วนะครับซึ่งก็จะอยู่ในช่วงต่อไปเนาะอันนี้ก็รอดูต่อไปเรื่อยๆครับนะ